สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนมาเจาะดวงความรักในเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับดาวที่แทนเรื่องความรักของคุณเนี่ยคือดาวพุธค่ะ ซึ่งในเดือนนี้ก็ยังลอยอยู่ในภพปุตตะนะคะ คือดาวพุธเนี่ยลอยอยู่ในภพนี้ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาแล้วนะคะ เป็นการลอยแบบแช่แบบผิดปกติอะค่ะ แสดงว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาได้เดือนกว่าๆแล้วนะคะ ที่คู่รักของเราอะค่ะ เขาจะไปมุ่งหรือโฟกัสในเรื่องของบริวารของเขานะคะ ปุตตะคือคนที่ เอ่อ เราดูแลค่ะ อาจจะเป็นลูกน้อง อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดูแล อาจจะเป็นน้องหมาน้องแมวก็ได้นะคะ เหมือนเขาแบบหมกมุ่นแบบอยู่กับเรื่องนี้ เอ่อ มาตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาแล้วเนี่ย แล้วก็ในเดือนนี้เหมือนกับว่ามันมีความเข้มข้นมากขึ้น เพราะว่ามีดาวอาทิตย์มากระตุ้นอีกค่ะ สมมติว่าเขากำลังดูแลหรือหมกมุ่นเรื่องของบริวาร ในเดือนนี้จะเป็นช่วงที่บริวารเนี่ยทำพิษเยอะมากนะคะ เช่น ถ้าเกิดเขาแบบกำลังแบบดูแลลูกน้อง รับลูกน้องใหม่เข้ามาทำงานสมมตินะ ก็กำลังแบบไปทงไปเทรน อ่า ต้องไปคุยหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนว่าเป็นช่วงที่ลูกน้องเขาจะมีปัญหาเยอะมากนะคะ อาจจะทำงานผิดพลาดนะคะ หรือว่าตั้งตัวเป็นใหญ่เป็นศัตรูอะไรกันกับเขา คือ control ลำบากก็ได้นะคะ เพราะว่าจุดคำว่าอริเนี่ยนะคะ ค่อนข้างรุนแรง อริเนี่ยเป็นมหาจักร คือถ้าใครที่มาเป็นศัตรูกับเขาในช่วงนี้ หรือทำปัญหาให้กับเขาในช่วงนี้ เขาจะเจอแบบว่างานหินเลยนะคะ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเขากำลังดูแลลูกเขาหรือน้องหมาน้องแมวเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่น้องหมาน้องแมวหรือลูกเขาเนี่ยไม่ค่อยสบาย หรือมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ มาตั้งนานแล้วเขาก็เลยต้องไปโฟกัสอยู่เงี้ย แต่พอเดือนเนี้ยไอ้ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆเนี่ยมันยิ่งแบบเข้มข้นแบบยิ่งยวดอ่ะสมมติน้องดูแบบซึมๆไม่ค่อยสบายไม่ค่อยกินข้าวอ่ะเดือนนี้มันก็จะมีความแบบชัดเจนมากขึ้นว่าไอ้ผลที่อ่ะน้องไม่สบายน้องไม่กินข้าวเนี่ยเพราะสาเหตุมาจากโรคอะไรนะคะ เลยทำให้เขายิ่งต้องไปแบบโฟกัสคือเหมือนลืมคุณไปเลยอ่ะนะช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะหรือพูดกันแล้วก็จะมีความขัดแย้งคือเหมือนตัวเขาอ่ะเขามีเรื่องที่จะต้องโฟกัสนะคะที่ไม่ใช่คุณอ่ะนะทีนี้ถ้าพูดถึงปุตตะเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าเป็นบริวารนะคะแต่ถ้าเกิดพูดถึงปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่เอ่อบางคนอาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่นะคะเอ่ออาจจะมีเรื่องอะไรแบบใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยในช่วงปลายมิถุนาแล้วก็เป็นช่วงที่เขา crazy มากนะคะสมมติเอ่อเพิ่งได้รถใหม่นะก็จะต้องแบบไปตกแต่งตรงนั้นตรงนี้ต้องแบบว่าไปรวมกลุ่มต้องไปศึกษาคือมันเหมือนว่าเขาแบบเอาตัวเองไปโฟกัสเรื่องสิ่งที่ของเล่นชิ้นใหม่เขาเอาอย่างนี้แล้วกันของเล่นชิ้นใหม่ของเขาเนี่ยนะเลยไม่มีเวลาที่จะมาอยู่ดูแลคุณมาคุยกันกับคุณอ่าสมมติได้รถใหม่นะคะก็ต้องแบบว่าเอ้ยไปเที่ยวไหนดีนะคะแบบพา รถไปขับรถเล่นที่ไหนดีนะคะ เป็นการแบบว่ารันไมค์ด้วยนะ หรือเพิ่งได้บ้านใหม่มาก็ยังยุ่งอยู่นะ ต้องไปแบบ ไปดูซิว่าบ้านเป็นยังไง จะต้องซื้ออะไรเข้าบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ย มีปัญหาตรงไหนเสียอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบเป็นสิ่งที่เขาต้องไปโฟกัสกับสิ่งใหม่ๆ ของเล่นใหม่ของเขาอยู่นะ หรือปุตตะถ้าแปลว่าเรื่องของการเรียนอะคนรักถ้าเกิดคุณคนรักคุณอยู่วัยเรียนหรือกำลังเรียนกำลังศึกษาอยู่ ช่วงนี้แบบการเรียนการศึกษาของเขาค่ะ มันอาจจะมีปัญหานะคะ คืออ่าอาจจะเป็นเรื่องของแบบการทำอ่าการเขียนงานนะคะ การแบบพูดหน้าชั้น การประชุมอะไรอย่างเงี้ย คือเรื่องของปากอะ communication มันไปอยู่ในภพปุตตะคือเรื่องของการเรียน มันเหมือนว่ากำลังอาจอาจจะส่งแบบงานรายงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วยังแบบ ไม่รู้เลยว่าจะเอายังไงยังไม่เสร็จเลยนะ ยังแบบเขียนยังงงๆอยู่ เพราะว่า พุธเนี่ยมันเดินผิดปกติไง เขียนแล้วเขียน paper นี้แล้วแก้อีกนะคะ แก้อีกเขียนอีกเขียนใหม่ เออไม่ตรงใจไม่ถูกใจนะคะ เลยแบบโอ๊ยยังวุ่นๆอยู่อะเรื่องเอกสารอะไรอย่างเงี้ยมันยังเหมือนไม่ค่อยลงตัว หรือถ้าเกิดเขาทำสิ่งใหม่ๆก็คือเรื่องของธุรกิจก็ได้นะคะ เพราะดาวพุธคือเรื่องอ่าการค้าเนี่ยบางทีกำลังทำอะไรใหม่ๆ เปิดร้านค้าออนไลน์ เพิ่งจะซื้อสำบ้านใหม่จะเอามาทำแบบลงทุนสต็อกของเพิ่งย้ายสำนักงาน เดี๋ยวต้องแบบมีเรื่องเอกสารสัญญา คือมันเหมือนแบบเรื่อง communication หรือเรื่องเอกสารเนี่ยมันยังไม่เรียบร้อย เลยต้องเข้าไปทำต้องเข้าไปดูเข้าไปยุ่งวุ่นวาย จะรับลูกน้องยังไง จะเอาลูกค้ากลุ่มไหน จะเอาสื่อสิ่งพิมพ์ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มามีมาตั้งแต่มิถุนาแล้วนะ แล้วเป็นเรื่องต่อเนื่องที่เขายังต้องมาโฟกัสหรือทำอยู่นะคะ แต่ดาวพุธเนี่ยจะเดินไปข้างหน้านะแปลว่าจะเดินเป็นปกติเนี่ยในวันในวันที่ สิบสอง สิงหาคม เลยทำให้เขาจะเริ่มรู้ละนะว่าสถานการณ์ต่างๆที่เขาแบบยุ่งวุ่นวาย เอาแน่เอานอนไม่ได้ยังติดยังเคลียร์อยู่เนี่ยมันจะเริ่มไปข้างหน้า แต่ไปข้างหน้าเนี่ยไปอยู่ในจุดอรินะแปลว่ารู้แล้วว่ามันกำลังจะติดขัดอะไร มันจะมีปัญหาอะไรที่เขาจะต้องแบบแก้อย่างจริงจัง แต่จะเห็นแล้วไงว่าเฮ้ยอะไรกันแน่ที่มันคือปัญหาที่แท้จริงนะ ก็เลยเอออยู่ห่างๆคุณน่ะ หรืออยู่ใกล้กันก็จะแบบเถียงกันทะเลาะกัน เป็นช่วงที่เขาไม่ได้สนใจคุณน่ะนะ ถ้าพูดถึงช่วงสามสัปดาห์แรกแล้วกันของเดือนสิงหาคมนะ เขาก็จะไม่ค่อยแบบสนใจคุณ หรือถ้าคุยกันก็ทะเลาะกัน ทีนี้พอสิ้นเดือนเรื่องเปลี่ยนนะคะ ช่วงสามสัปดาห์แรกเนี่ย โอ้โห เหมือนไม่ค่อยได้เจอกันเถียงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอสิ้นเดือนดาวขยับค่ะ ดาวอังคารเนี่ยจะไปอยู่ในภพพันธุนะ ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหา แล้วก็ดาวศุกร์จะมาเล็งลัคนาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา พอเอ่อเนี่ยดาวย้ายเนี่ยมันก็จะมีมุมจตุสไดคือเลขสามเลขแปดเลขเก้าเลขหกเนี่ยทำมุมถึงกันหมดเลยนะคะซึ่งดวงดาวที่ไปลอยอยู่ในภพเรือนต่างๆก็เป็นดาวที่เอื้อคุณกันอะเลยมันเหมือนว่า พอช่วงแบบสัปดาห์สุดท้ายของเดือนอะเอ้ยเรามีโอกาสได้ทำอะไรร่วมกันกับคนรัก ได้ทำอะไรร่วมกันกับครอบครัวนะหรือได้ ทำงานอะไรบางอย่างด้วยกันเกี่ยวกับทรัพย์สินอะไรเงี้ยคือภพที่ไปลอยอยู่อะค่ะมันจะมีภพตัวเราเนาะคู่เราครอบครัวหรือทรัพย์สินแล้วก็งานเพราะฉะนั้นสี่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะยังไงก็ต้องมีอิทธิพลถึงตัวคุณคนรักของเราเนี่ยเขาอาจจะมาปรึกษาอะไรบางอย่างนะคะอาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนเรื่องของญาตินะคะหรือเรื่องของแบบการติดต่อเดินทางนะหรือเรื่องของแบบ connection อะไรบางอย่างคือมันเหมือน เขาอ่ะจะมาคุยอะไรบางอย่างกันกับเรานะแล้วเราก็ยินดีนะที่จะเป็นเหมือนที่ปรึกษานะคอยแบบเอ่อบอกนะคะคอยให้คำปรึกษากันกับเขานะคะเพราะว่าเหมือนเขาจะเริ่มรู้แล้วว่าที่บอกว่าดาวพุธเริ่มเดินหน้าเหมือนเขาจะเริ่มรู้แล้วว่าเอ้ยไอ้ปัญหาที่ก่อนหน้านี้เขายังงงงงงงอยู่ในภพปุตตะเนี่ยเรื่องของบริวารเรื่องของการเรียนเรื่องของสิ่งใหม่ๆที่เขาได้เนี่ยเขารู้แล้วว่าเขาจะทำยังไงเขาก็เลยอาจจะอยากจะขอความช่วยเหลือก็ได้นะคะจากคุณนะคะหรือจากครอบครัวหรือจากแบบ อะไรบางอย่างแบบรอบตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบก็เลยเหมือนว่าเขากับเราได้สัมพันธ์แน่ๆมันเป็นการคุยกันนะคะเรื่องคุยเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของทรัพย์สินอาจจะเป็นการลงทุน ใน ทรัพย์สินด้วยกันนะเรื่องของเงินเงินค่าบ้านค่ารถเงินเงินของสำนักงานหรือเป็นเรื่องของเงินที่จ่ายไปเรื่องของการเดินทางหรือจ่ายให้กันกับครอบครัวก็ได้นะคะมันเหมือนแบบเราต้องคุยต้องแบบ brainstorm ต้องแบบเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจแล้วก็มีดาวเกตอยู่ในช่องการงานนะคะมันเหมือนว่าเอ๊ะหรือว่าพวกคุณจะไปทำงานบุญอะไรบางอย่างนะเกตคือเรื่องของบุญกุศลอยู่แล้วค่ะบางทีอาจจะเป็นการแบบชวนครอบครัวเดินสายทำบุญนะคะหรือมีการแบบว่าทำบุญบ้านหรือทำบุญสำนักงานทีนี้ดาวเกตก็ยังเป็นเรื่องของโลกออนไลน์เหมือนกันนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบเอ่อสมมติว่าเขาอาจจะมาปรึกษาแบบเออทำอะไรที่บ้านไหมเอาเอาทรัพย์สินมาทำงานไหมเอาคนในครอบครัวมาช่วยงานไหมนะคะหรืออาจจะแบบเป็นการแบบทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบออนไลน์ก็ได้นะหรือเรื่องของต่างชาติหรือจะเป็นการเดินทางร่วมกันไปต่างประเทศไปทำบุญทำกุศลอ่ะจาริกแสวงบุญอ่ะเดินทางใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเหมือนแบบเฮ้ยเรามาทำอะไรบางอย่างแบบร่วมกันอ่ะแล้วไปในทิศทางที่ดีด้วยนะซึ่งคุณก็มองว่าคุณก็เห็นด้วยนะเพราะว่าราหูกุมรักเราก็ชอบเรื่องอะไรแบบมูมูอยู่แล้วช่วงนี้นะคะหรือแบบถ้าเรามีความเชื่ออะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันถูกจริตเราอ่ะเราก็พร้อมที่จะแบบ มัวไงมัวก็คือพร้อมที่จะมัวไปกับเรื่องนั้นมูไปกับเรื่องนั้นนะแล้วดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่ในช่องคู่ครองจริงๆมันเป็นเกณฑ์พินทุบาทนะเขาก็อาจจะอยากเที่ยวอยากสวยอยากดูดีอยากอาจจะอยากแบบว่าปรึกษาเอ้ยไปทำนู่นทำนี่แบบ อะไรที่มันแบบถูกจริตกันน่ะอาจจะเป็นเรื่องที่ทั้งเราและเขาแบบชอบ ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเอองั้นเราทำแบบนี้ไหม แล้วก็แบบพาที่บ้านไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบทำแล้วไม่ขัดใจกัน เรื่องที่ชอบเหมือนกันแล้วกันนะคะ ก็จะได้เดินทางไปแบบทำด้วยกันกับครอบครัวนะคะ หรือไปทำงานอะไรบางอย่างร่วมกันในช่วงสิ้นเดือน ก็มองว่าจังหวะความรักสิ้นเดือนโอเคนะ สิ้นเดือนดี แต่ก็อย่าแบบเกินพอดีนะ เพราะว่าจริงๆราหูกับศุกร์อะเขาเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ กิเลส เรื่องของความมัวเมาลุ่มหลงอะไรที่แบบว่าเกินพอดีอะ ถ้าเกิดว่าชอบอะไรบางอย่างแล้วบางทีมันทำแบบจนแบบเกินความพอดีอะ เข้าใจไหมนะคะ ไม่มีใครเบรกใครอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่จะต้องระวังนิดนึงแล้วกัน บางทีเที่ยวก็คือเที่ยวเต็มที่แบบกินหรูอยู่ดี อ่า ครอบครัวนานๆไปเจอกันครั้งนึง นานๆไปทำบุญครั้งนึง คือจัดเต็ม เอ่อ อันนี้มันก็อาจจะแบบเสียหายได้เหมือนกันนะ
สำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน อี พี อื่นๆค่ะ สำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัว ทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ